สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้พี่ใบมาอยู่ในถนน Adelaide Street นะคะเพื่อน Adelaide Street นะคะเพื่อนพอดีมาจ่ายมาจ่ายค่ายานะคะ ให้คุณสามีนะคะ มาซื้อยาแล้วก็มาจ่ายค่ายานะคะเพื่อนนี้เนาะ ก็เลยแวะถ่ายคลิปนิดหนึ่งนะคะเพื่อน ตรงนี้คือร้านเวียดนามด้วยพี่น้อง นี่นะคะ ร้านเวียดนามตรงนี้นะคะเพื่อน ก็มีแบบว่า ร้านอาหารเวียดนามแต่ว่าขาย เมนู ออกจากฝรั่งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูเด้อพี่น้อง นี่น้องเพื่อน นี่คือเฟอนะคะ Sliced beef and beef bowl beef noodle soup นะคะเพื่อนนี่เนาะ น่ากินมากพี่น้อง คล้ายๆกับเนื้อน้ำตกนะเพื่อนนี่ หรือที่เขาเรียกว่าเฝอใช่ไหมเพื่อนนี่เนาะ เฝอเนาะเพื่อนน่าลองน่าลองนะคะ เดี๋ยวพี่ใบจะเข้าไปลองนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองนะคะ เนื่องจากว่า ในร้านมันมีเพลงเลยพี่น้องคุณนะ มันมีเพลงนะคะเพื่อนพี่ไปเข้าไม่ได้นะ มันมีเพลงก็เลย ถ่ายบริเวณหน้า หน้าร้านให้ดูก่อนนะคะ นี่สำหรับกินนั่งนั่งร้านนะคะเพื่อนแต่ในร้านก็มีโต๊ะนะ เพื่อนนี่เนาะ บรรยากาศดีๆนะคะ ในเมืองเมริโบโรตรงนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ใบก็เสร็จจากตรงนี้ก็จะไป ธนาคารต่อนะคะเพื่อนพอดี เสร็จจากตรงนี้เสร็จจากกินตรงนี้พี่ใบก็จะไปที่ธนาคารต่อนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ได้รับ card วันเกิดจากคุณแม่สามีเนาะ มีเช็คเงินสดด้วย เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเงินกันที่ธนาคารนะคะเพื่อนเนาะขอบคุณ ขอบคุณทุกคนเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะไปกินอาหารแล้วก็จะไปธนาคารต่อนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย see you again.